เออฉันต้องไปตรงไหนต่อนะเดินตรงไปสินะครับเนี่ยโอเคเดินจากแผนที่แล้วข้างหน้าจะเป็นทะเลสาบเฮ้ยเดี๋ยวนะที่นี่มีอุโมงค์ด้วยเหรอวะเนี่ยเฮ้ย ตัวอะไรอะเฮ้ย ฮัลโหลเฮ้ยนอน เฮ้ยนั่งเหมือนนอนเลยอะน่ารักอุ้ยน่ารักจังฮัลโหลไปกับพี่ไหมน้องไอ้น่ารักนอนนอนฮัลโหลฮัลโหลอันนี้อันนี้น่ารักจังเลยฮะอ้าโอ้ เอ้ยปวดหัวจังเลย โอ้ยโอ้
ใครใครใครวะ
โอ้
ใครอยู่นะ
ย
ใครอะ
ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ฉันฉันฉันเข้าอุโมงค์แล้วมันเจอตัวอะไรสักตัวหนึ่งเขียวขาวๆตัวอะไรวะแล้วก็โดนมันกินเข้ามาเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ใครใครวะ
นั่นนั่นใครวะ เฮ้ย
ใครอะ
เออสวัสดีครับ
เอ่อสสสวัสดีครับ
เออพวกคุณสองคนคือใครครับเนี่ย
สวัสดีครับ
ผมกล้าครับ
อ๋อก้าแล้วคนครับคุณการกับคุณก้านะครับเออพอดีว่าผมได้ไปเข้าอุโมงค์อุโมงค์ที่นึงครับแต่ทีนี้ผมไปเจอเอ่ออะไรสักอย่างที่มันตัวน้อยๆตัวใหญ่ๆครับน่ารักน่ารักแต่ทีนี้มันกินกินผมเข้ามาเลยครับมันมันเขมือบผมอะครับแล้วก็มันโชว์หน้าอันตรายของมันให้ผมดูอะ
การ การครับ โอ้
ใช่พวกพวกผมก็เดินเหมือนเหมือนกันครับผมติดตรงนี้มาสองชั่วโมงแล้วเนี่ย
ใช่พวกเราก็โดนเหมือนกัน
อ๋อเหรอครับแล้วทำไมพวกคุณไม่เข้าไปข้างในครับเนี่ย
ใช่
ผมผมได้ยินเสียงเหมือนสัตว์ประหลาดอะไรไม่รู้ครับ
ฮะ
ผมเลยแอบ
ข้างในมีสัตว์ประหลาดด้วยครับเนี่ย
ครับ
ใช่
บ้านอะ
ครับ
โอ้มีพวกเราสามคนเหรอครับเนี่ยที่อยู่ในนี้แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเพิ่งเห็น
อะไรนะ
น้ำมันโครงกระดูกใช่ไหมครับเนี่ย
กระดูกกระดูกคนเหรอนั่น
ใช่ครับมันคือโครงกระดูกเฮ้ยแต่ว่าอย่าบอกนะว่าที่นี่เคยมีคนเข้ามาอยู่แล้ว
กระดูก
น่าจะใช่
เฮ้ยน่าน่าน่าจะมีคนเข้ามาอยู่เยอะแหละ
เออผมว่านั่นแหละครับทุกคนตามมาเฮ้ยเดี๋ยวเออเออคุณก้าคุณก้านำนี่ไปเออผมเรียกพวกคุณอายุเท่าไหร่ครับ
โอเค
เออ
เนี่ย
ผมสิบสามครับ
สิบสามเป็นคนหนึ่งครับ
เออผมสิบสี่ครับ
โอเคนั้นผมสิบห้านะครับแปลว่าเอาสิบสามสิบสี่สิบห้าโอเคเรียงเลยเพราะว่าเอานั้นผมเรียกคุณน้องๆแล้วกันนะน้องน้องก้าน้องการโอเค
ครับ
โอเคครับผม
น้องก้าน้องการตามพี่มาครับเฮ้ย
อะอายุเยอะสุดนำเลยครับ
ได้เลยครับเฮ้ยค่อยๆเข้ามานะครับเดี๋ยวไอไอโครงกระดูกนี่มันมีกลิ่นด้วยครับแต่ว่าไอเขียวๆเนี่ยมันคือน้ำอะไรครับเนี่ยอสุจิเหรอ
โอ้ยโอ้ย
น่าจะเป็นน้ำกรดนะ
น้ำกรด
มัน
ใช่
อ๋อ
อันนั้นมันต้องสีขาว
เออใช่เออนั่นสินะเฮ้ยเดี๋ยวทุกคนนี่เราอยู่นี่เราอยู่อันนี้อันนี้คือเราอยู่ตรงบริเวณไหนของมันนะครับเนี่ย
<chuckles>
ฟันมันน่าจะฟันมันนะครับ
น่าจะตรงปาก
โอ้ยไอ้ข้างบนนี่คืออะไรอ่ะโอ้น้ำลายมันเห
ปาก
โอ๊ย
รอแต่ว่าทำไมน้ำลายมันแข็งตัวแปลว่าเดี๋ยวบอกว่าที่นี่หนาวมากเลยแต่ผมรู้สึกหนาวเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยเขาเขาไฟกันเออหนาวหนาวหนาวที่นี่หนาวเหมือนกันนะเนี่ยอุณหภูมิน่าติดลบอยู่นะครับตอนนี้เราอยู่บริเวณปากของมันเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองผมลองต่อยให้นะย่า
น่าจะใช่ โอ้ แต่มีไฟอยู่ โอ้ เอ๊ะ
เออ เออทุกคนเราช่วยต่อยเร็วเออ
โอเค
อย่า
เออ
อ่ะทุกคนทุกคนลองต่อยกันบ้างไงเนี่ย
อย่า เฮ้ยเฮ้ย
ต่อยแล้ว
ฟัน
ผมต่อยต่อยหลายรอบแล้วครับ
ฟันมันแข็งมากเลยทุกคนเออเออ
โอ้ย เออ
เออ
แปลว่าเราออกจากที่นี่ไม่ได้แน่เลยทุกคนนี่เราอยู่บริเวณปากของมันนี่ไงไอ้ขาวๆเนี่ยไอ้ที่มันหลอกเราเนี่ยไอ้ที่มันไม่ยอมเปิดเผยตัวตนเนี่ยมันทำให้เราดูแบบน่ารักน่ารักใช่ไหมทุกคน
ใช่ใช่
ใช่
โอเคไปทุกคนเข้ามาตามผมมาทุกคนตามผมมาเฮ้ยทุกคน
ได้เลย
ผมได้เสียงอะไรขวามือครับเดี๋ยวผมดูไปนึงนะอุ้ยโครงกระดูกอีกแล้วครับนึง
อะไรอะ เฮ้ยโอเค
กระดูก
โครงกระดูก
เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนนั่นมันเฮ้ยทุกคนหนีแล้วอ่าหนี
เฮ้ยอะไรอะ
อุ้ย
แล้วหนีแล้วเข้ามานี่มานี่มานี่
อุ้ย นี่ตัวอะไรน่ะเฮ้ยเฮ้ย
ไม่รู้ครับมันเหมือนหนอนมันเหมือนหนอนที่อยู่ข้างนอกเราที่อยู่ที่กินเราเข้ามาเลยอ่ะจะบอกมันเป็นตัวเล็กอ่ะตัวย่อย
อะไรวะ ตัวลูก
เฮ้ยมันมันลูกของมันเหรอ
ใช่ไม่รู้ครับทุกคนนั่นเอางี้ทุกคนตรงไปรีบวิ่งซ้ายเลยครับทุกคนตามไปเร็วเฮ้ยระวังน้ำกรดนะครับโอ้ย
คืออะไรอุ้ยอุ้ยน้ำกรดน้ำกรดอุ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมา
ระวังระวัง
น้ำกรด
เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยโครงกระดูกตกใจ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โฮ เยอะจังเนี่ย
ทุกคนครับเดี๋ยวนี่มันนี่มันรังอะไรกระดูกเหรอเอ้ยมันกล่องเหรอ
กลัว เอ้ยนี่อะไรเนี่ย
ใช่ใช่
เฮ้ยมีขวานครับทุกคนโอเคนั้นเอาขวานคนละอันครับแล้วก็อาหารแบ่งกันคนละนิดคนละหน่อยหูกล่องว่ากล่องเฮ้ยมีปืนนะครับทุกคนเดี๋ยวนะจะบอกว่าที่นี่ตายแปลว่าทุกคนครับแปล
ขวาน คนละน้อย ขวานไม่มี
นี่
ว่ามีปืนแล้วพวกคนพวกนี้ออกไม่ได้แปลว่าถึงเราเจอตอนนี้เราไม่มีกระสุนใช่ปะเฮ้ยเฮ้ยมันมีอยู่นิดนึงยี่สิบนัดครับในในในกระสุนเดี๋ยวผมลองยิงดูนะ
ใช่
อุ้ยเดี๋ยวเสีย
โอ้
โอเค
กระสุนมาก
ทุกคนครับแปลว่าไม่แปลกเลยครับว่าทำไมพวกนี้ถึงตายกันแล้วก็มีปืนแต่ว่าออกไปไม่ได้หนังไอ้พวกนี้มันแข็งแกร่งมากทุกคนเราไม่สามารถใช้ขวานธรรมดาขุดได้เพราะต้องใช้ขวานที่มันดีกว่านี้เฮ้ย
โอ้
เล่น
ทุกคนได้เสียงปะข้างนอกได้เสียงฝนตก
อะ ได้ยิน
เฮ้ย
แปลว่าไอ้ตัวนี้มันกำลังอยู่ข้างนอกแปลว่าน่าจะหาอะไรกินอยู่เราช่วยกันยิงไหมทุกคนมาช่วยกันยิงเราตรงนี้แต่ว่ายิงคนละคนละโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย น่าจะใช่
อุ้ย
เสียงฟ้าผ่าตกใจทุกคนเรามาช่วยกันยิงเทียนเทียนนะไปมันจะได้บอกว่าเผื่อแบบมันทะลุได้มาเลยทุกคนหนึ่ง
เออ
เอ้ย
สองสามเออ
จึ๊บ
เอ้ยเออ
เออเอาไม่มีปืนเลยเนี่ยมีปืนก็ไม่ใช่เหรอ
จึ๊บ เออ
มี
ไม่มีปืน
ในกล่องไงในกล่องไงไม่เห็นปืนเลยเนี่ยเนี่ยในปืนเนี่ยในกล่องอ่ะทุกคนกระสุนผมจะหมดแล้วเลยสินัดสุดท้ายเก็บไว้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 พอแล้วพอแล้ว
ไม่มี ไอ้ อ่ะอ่ะ เฮ้ย
ทุกคนจะบอก
อุ้ยจะหมดแล้วกระสุน
แล้วเราต้องอยู่ที่นี่กี่ชั่วโมงวะเนี่ยแต่ว่าผมจำได้นะครับผมเคยเรียนวิทยาศาสตร์มาไอ้พวกสุขศึกษาพอเราพอสัตว์กินอะไรเข้าไปเนี่ยมันต้องมีการย่อยกี่ชั่วโมงหรือสองสามชั่วโมงหรือสิบชั่วโมงประมาณนั้นนะไม่รู้อ่ะผมไม่ได้เรียนนานแล้วอย่างงี้ทุกคนเอ่อเอาเป็นว่าเอ้ยเดี๋ยวตรงนี้มีกล่องอีกแล้วไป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 
เฮ้ยเฮ้ยไปไปไปดูไปดูไปดู
ไอ้กล้อง โอเคโอเคไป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 
เฮ้ยระวังระวังน้ำกรดนะครับที่นี่เคยมีสัตว์มาตายด้วยเนี่ยมันคืออะไรกระทิงหรือควายหรือวัว
ไปดูครับไปดูครับอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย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 เสียงฟ้าผ่า
อ่ะ
เฮ้ย
สปาปา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคน
อะไรเนี่ย
ใจผมเต้นใจผมเต้น
เฮ้ยในกล่องมีกระสุนครับทุกคนเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยคนละนิดคนละหน่อยแบ่งกันแบ่งกัน
อุ้ยเก็บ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 
กันไปกันกัน
ทุกคนโอ้ยโอเค อุ้ยฟ้าผ่าเยอะ
อุ้ย มันน่ากลัวนะ
อะไรวะ
ทุกคนนั้นเรา นั้นเราสำรวจเรื่อยๆไหมครับแล้วเราก็เข้าไปจัดการไอ้หนอนพวกนั้นกันเฮ้ยหรือว่าจัดการก่อนจัดการก่อนก็ได้ครับ
ใช่ใช่
จัดการจัดการเลยไป
ทุกคน
ไปจัดการกันดีกว่า
ตามมาตามมาตามมาเอ้ยระวังน้ำกรดเลยครับ
ปืน
ผมว่าต้องมีตัวไอ้วัวไอ้วัวตัวนั้นมันต้องตายเพราะหิวน้ำแน่ๆเลยครับทุกคนเฮ้ยแล้วมากินน้ำกรดเข้าไปโอเคโอเคทุกคนเดี๋ยวผมใส่กระสุนกันแล้วกันทุกคนเข้ามาเร็วโอเคครับเมื่อกี้ผมเจออยู่ขวามือทุกคนนะครับผมจะนอนแล้วทุกคนมามาแล้วมาแล้ว
โดนแล้วจะเป็นอะไรไหมเนี่ย
ยิงโอเคทุกคนช่วยยิงหน่อยช่วยผมยิงหน่อย
ยิง
ดิดิ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยระวังระวังอย่าอย่าลงกระสุนอย่างนี้นะครับค่อยๆยิงนะครับ โอเคโอเคขยับมาน้องการน้องก้าระวังนะครับโอ้ยโอ้ยยิงอยู่
พี่แซม
โอเค
ตายยังเนี่ย
เออหมดโอเคผมดูก่อนเออหมดแล้วครับเอ้ยยังไม่หมดเออ
ตายมันยัง
โอ้
ตกใจเอ้ยเอ้ยไอ้การยิงหน่อยพี่โอเคกระสุนพี่หมดพอดีเลย
อุ้ยอุ้ยนุก
ว้าย
เฮ้ย
ยังเหลืออยู่
แม็กผมหมดพอดีเลยเอามาเอามามาเดี๋ยวสับให้เดี๋ยวสับให้เรามามา
แต่มัน
เออ
แต่มาพี่การ
ตายแล้วครับตายแล้วครับเฮ้ยเพราะว่าหนอนพวกนี้มันน่าจะเป็นลูกน่าจะมีหลายตัวแน่เลยครับในถ้ำเนี้ย
อุ้ย
นั่นกระสุนพังหมดแล้วครับนั่นน่ะอุ้ยไฟไผ่แล้วครับอุ้ยขอขอให้ไปสู่ไปสู่ขอขอให้ไปสู่ไปสู่เถิดนะครับทุกคนเดินไปเดินไปเดินไปซ้ายขวาทุกคนทุกคนแปลว่าทุกคนได้ยินเสียงนี่แปลว่าข้างในน่าจะมีอีกใช่ไหมครับเนี่ย
มันกำลังออกหากินใช่เลย น่า
ใช่ใช่
น่าจะใช่ครับ
เออตามมาตามมาตามมาตามพี่มาตามพี่มา
ไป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  อุ้ยอุ้ย
อุ้ยระวัง
เฮ้ยอะไรอะ
ระวังน้ำกรดระวังน้ำกรดระวัง
โดนน้ำกรดนะครับ
ระวัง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 
โดนน้ำกรด
เราเลี้ยวซ้ายก่อนไหมเฮ้ยเดี๋ยวทุกคนข้างหน้าอะไรอะดำๆอะคนเหรอ
อะไร ตัวอะไรอะ
เฮ้ย
ฮัลโหลสวัสดีครับพวกคุณ
นี่ครับเฮ้ยเฮ้ย
คนแน่ๆเลย
เฮ้ยมันไม่มีขาทุกคนยิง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 
ขา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชักกระสุนก่อน
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
ไป
โอ้ข้างในยังมีเยอะแน่เลยอะตายแล้วตายแล้วทุกคนมานี่ก่อนเฮ้ยดู
ตัวอะไรเนี่ย เดี๋ยว
ก้าวหยิบไปก้า
ซ้ายเรา เดี๋ยวเออค่อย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 
เฮ้ย ผมกลัวกลัวกลัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ตรงนี้ผมเห็นกล่องครับทุกคน
กลัวกลัวกลัว
อะไรอะไรอะ
เฮ้ยทุกคนครับมันคือเตียงนอนครับทุกคน ในกล่องนี้มีเตียงนอนเราเราโอเคเราได้เราได้ที่พักแล้วนั่นเรา
ใช่
ได้ที่พักแล้ว
นั่นเรางั้นเราไปนอนกันตรงไอ้ไอ้หน้าฟันฟันมันดีกว่าทุกคนเราระวังน้ำกรดนะครับ
โอเค ได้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 
โอเคเรามีแคมป์แล้วครับทุกคนโอเคนั้นผมวางตรงตรงนี้แล้วกันชึบโอเคผมได้ที่นอนแล้วครับอ่ะผมวางให้
เฮ้ย
โอ้โห
อีกอ่ะอ่ะนี่ครับตรงนี้ผมมาว่าคืนนี้เราเรามีที่พักแล้วครับทุกคนไปแล้วไปแล้ว
เอาไม่มีกี่อัน
สำรวจต่อสำรวจต่ออุ้ยเจ้ยเกือบโดนน้ำกรด
อุ้ย
อะไรอะ
หูที่ท้องมันเหรอครับเนี่ยข้างบนก็เป็นน้ำลายและมีกระดูกอีกทุกคนอย่าชนกันนะครับ
อุ้ย
โอเค
เนี่ยคนนี้เขาตายเพราะอะไรครับเนี่ยน่าสงสารเขาจริงๆนะครับเนี่ย
ค่อยๆไป
น่าจะโดนกดนะ
เฮ้ยขอโทษครับเฮ้ยผมไม่ได้ลบหลู่กระดูกนะครับเนี่ยลองสำรวจครับผมมีตรงนี้มีไหมเออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยนั่นผีนั่นผีหรือคนวะอยู่นะนั่นคนหรือผีอะ
โอ้ อะไรอะ
เอ้ยอย่าอย่าอย่าทำร้ายผมผมกลัวแล้ว
เฮ้ยทุกคนนั่นนั่นมันลุงนี่ว่ะเอออุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 เอออ่ะชึบโอเคอ่ะสวัสดีครับลุง
เฮ้ยระวัง
โอ้สวัสดีโอ้ พวกนายมาช่วยฉันหรือเปล่าเนี่ย
เออมาช่วยไหมอ่ะเรามาช่วยหรือเปล่าเออไม่ได้ไม่ได้มาช่วยครับแต่ว่าพวกผมติดอยู่ที่นี่เหมือนกันครับแล้วคุณลุงอะครับเนี่ย
เออเชิญ
โอ้ฉันน่ะนะฉันก็ติดที่นี่มาหลายวันแล้วไม่ใช่หลายวันเดี๋ยวประมาณวันหนึ่งนะเออแต่เพื่อนฉันน่ะที่เข้ามาก่อนน่ะตายกันหมดแล้วเนี่ย
เออ
พอดีว่าฉันน่ะตามมาตามหาเพื่อนแต่เพื่อนทีนี้กลับมาอีกทีเพื่อนตายกันหมดแล้วเนี่ย
โอ้
ตายหมดแล้วเหรอเนี่ยเอาไงดีทุกคนแล้วพวกผมจะทำไงครับเนี่ย
ไม่รู้สินะเออเออแต่ว่าฉันไม่มีอะไรให้มากเอาเออเอาเอาเอานี่ไปที่ขุดอ่ะฉันให้
ขอขอบคุณมากครับโอ้ได้ที่ขนมาแล้วทุกคนโอ้
ขอบคุณมากเลย
เฮ้ย
เออยังไงก็ระมัดระวังตัวด้วยนะเห็นเออเห็นเพื่อนฉันตายหลายคนเห็นใช่ไหม
โอเค
อ่ะใช่ครับเห็นตาย
เห็นใช่ใช่
ใช่ใช่ครับ
กันเต็มเลย
ใช่ใช่
ใช่ครับ
โอ้ยยังไงก็ระวังตัวด้วยนะยังไงถ้าออกได้แล้วอย่าลืมฉันนะ
โอเค
โอเคโอเคครับพวกผมจะไม่ลืมนะครับโอเคทุกคนไปเร็ว
โอเคครับ
โอเค
ไป
ไป
ไปไปไป
เดี๋ยวไปหน่อยเดี๋ยวไปหน่อยเดี๋ยวฉันกระโดดชึบโอเค
ไปไปไป
ระวังระวังตัวด้วยนะ
โอเคครับลุงเฮ้ยเอาเฮ้ยเปิดหนังมาแล้วอะฮะ
เฮ้ย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ย
เฮ้ยอยู่นี่เหรอ
ตื่นเต้น
เดี๋ยวทุกคนเราลองขุดไหมแถวนี้น่าจะขุดได้อยู่ชึบโอ้ยโอ้ยขุดไม่ได้เลยเฮ้ยได้อยู่เลยตรงนี้
ใช่
โอ้ย
ได้ก็แปลว่ามันจะมีบางส่วนในร่างกายมันจะมีที่บอบบางอยู่
ใช่
กระดูกอันนี้ขุดไม่ได้เออขุดได้เออบางอันมันก็ขุดได้บางที่ก็ขุดไม่ได้อะทุกคนโอเค
โอ้ย
อะไรเนี่ย
เราไปเราไปเราไปกันต่อไหมไปกันต่อดีกว่าไปเฮ้ยค่อยๆเดินนะระวังชึบ เฮ้ยทุกคน
จึ๊บ
เออเหมือนเหมือนพี่เห็นว่าข้างหน้าไงมันไม่ทันพูดไม่ทันขาดคำเออเออโอเค
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไปยิงมัน
นี่ตอนเนี้ย
ข้างหน้าพี่เห็นไม่เต็มเลยไม่เต็มเลยทุกคน
โอ้
หนอนหนอนหนอนลูกมันลูกของมันแน่เลยเอ้ยอันนี้อันนี้รังของมันปะเนี่ยทำไมเยอะจังเลยอ่ะเอ้ย
นอนนอนนอนอีกแล้ว
โห
เอ้ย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 มันกัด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 พี่ฝากด้วยทุกคนฝากด้วย ระวังอย่ายิงกันเองนะ
โอ้ย
ฝากกระสุนหมด
อุ้ย
เอ้ยมันมาแล้วทุกคนขึ้นก่อนขึ้นก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ย
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
เลือด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงมาลงมากัน
ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
ชุบเออ
เอาขวานตีผมเอาขวานตี
เอาขวาชอมันได้ขวาชอมันได้เอ้ยลูกของมันเหลือในตัวอ่อนแน่เลยอ่ะคล้ายๆอสุจิอ่ะ
อุ้ย หมดยังเนี่ย
เลี้ยวซ้ายก่อนดูซ้ายมีอีกโอเค
อีกโอ้
โอเคขวามือขวามือ
โอ้ยขวาขวามี
โอเคเฮ้ยมีเต็มเลยมีเต็มเลยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยกระสุนหมดใช้กระสุนก่อน
โอ้ อือ อือ
ระวังทุกคน
สมมติ
โอ้ย
โอเค
ครับครับ
เฮ้ยหมดแล้วหมดแล้วเอ้ยในกล่องนี้มีอะไรอ่ะ
อุ้ย กลัว
ขอดูหน่อย
เฮ้ยในกล่องที่อะไรอ่ะเฮ้ยอ่าน
อะไรอ่ะ
มีบันทึกของเชนเอาทุกคนฟังนะ
อ่านเลยพี่
เขาบอกว่า ใครที่มาติดอยู่ที่นี่ต้องหาทางออกห้ามอยู่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงหรือสามวันไม่งั้นจะถูกย่อยสลายแล้วหายไปพวกเรามากันทั้งหมด ห้าถึงเก้า คนน่าจะมาน่าน่าจะหมายถึงคุณเชนอะแต่หาทางออกไม่ได้เลยและมีผีหรือปีศาจเยอะมากระวังด้วยพวกเราได้สำรวจกันแล้วนิดนึงเหมือนข้างหน้าน่าจะมีหัวใจของมันลงนามเชนว่าเขาบอกว่าสรุปง่ายๆเลยที่เนี่ย มีพวกเขามากันประมาณ ห้าถึงเก้า คนเราต้องห้ามอยู่ที่นี่เกินสามวันหรือเจ็ดสิบสองชั่วโมงไม่งั้นเราจะถูกย่อยสลายแล้วหายไป
อ๋อ
เฮ้ย
ฮะ
งั้นเราก็ต้องรีบหาทางออกสิ
แค่สไลด์
ใช่แล้วแต่ว่าคนตายเขาน่ารู้ได้ไงเพราะว่าเขาน่าจะเห็นคนติดมาก่อนมั้งเออลงนามเชนคนนี้น่าจะเป็นคนเชนอ่ะคนนี้หรือเปล่าเออขอโทษด้วยนะครับยังไงเดี๋ยว
ใช่
เฮ้ย
ผมขอขุดกระดูกไว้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 เอาไว้ข้างนอกแล้วกันเนาะให้คนลองลองลองตรงไปอีกไหมโอ้โหเต็มเลยอันนี้พวกของคุณเชนได้เลย
ไว้อะไร ลองดู เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตาเฮ้ยยิง
นั่นอะไรอ่ะเฮ้ยกระตาลูกกระตาลอยได้เฮ้ยยิงมันยิงมันยิงมัน
ลูก
เฮ้ย
ยิงมันยิงมัน
ตาลูกตา
มันคืออะไรอ่ะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันคืออะไรลูกกระตาลอยได้เลยเนี่ย
เฮ้ย
หมดยังเนี่ย
เฮ้ยมีอีกเต็มเลยโอ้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 ยยิงมันยิงมันยิงมันโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทุกคน
เฮ้ย
โอ้ย
ทุกคน
เฮ้ย
โอ้ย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 เอาขวานชาวมันเอาขวานชาวมันเออโอเค
เฮ้ย
โอ้ย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอ้ยโอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันเกือบตายอ่ะ
เอ๊ะ
เฮ้ยโอ้ยเกือบตายเฮ้ย
เฮ้ยพวกนายยิงฉันด้วยนิดนึงนะเนี่ยเฮ้ยตรงนี้ทางตันนะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวขอทิ้งแม็กธรรมดาก่อนแล้วกันที่ตรงนี้เพราะต้องตรงไปข้างหน้าอีกใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยทุก
ขอโทษ
ใช่พี่
คน มันเหนื่อยแล้วอ่ะเรากลับไปลองกันไหม
ได้ได้
เออ
ไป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 ทุกคนกลับก่อนดีกว่าไปกลับไปข้างหน้าเดี๋ยวเรา
ได้ได้
ครับพี่
เข้าไปสำรวจวันอื่นไปตรงไปอีกชึบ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 ทุกคนนี่เราอยู่มากี่ชั่วโมงแล้วน่ะพวกพวกนายอยู่ประมาณสองชั่วโมงใช่ไหม
เออ ใช่
ฉันอยู่ประมาณเออตีว่าชั่วโมงหนึ่งประมาณสามชั่วโมงแล้วเราต้องนอนก่อนนอนก็สิบชั่วโมงไปแล้วสิบสามชั่วโมงเพราะว่าเราอยู่ที่นี่ประมาณครึ่งวันแล้วโอ้ไปนอนก่อนเฮ้ย
ใช่
โอเค
โอเคนั้นฝันดีทุกคน โอ้ย
ฝันดีฝันดี
โอ้ย
สวัสดีครับพี่
ชึบโอ้ นอนก่อนแล้วกันพักแรงก่อน
พี่แซมพี่แซมพี่แซมตื่นเร็วตื่นเร็ว
เฮ้ย
เออ
ทุกคนตื่นเร็ว ตื่นตื่นตื่น
ว่าไงอาหารเช้าเหรอครับแม่
เฮ้ย
ไม่ใช่
เออไม่ใช่แม่เรานี่หว่า
สิ
เอ้ย
เอาไว้ใครเอานั่นเป็นใครเอาเอาการกับก้านี่หว่า
เอ้ย
การเองคนการเอง
ขอโทษที เมื่อคืนว่าฝันว่าพอดีว่าฝันว่าแม่ทำกับข้าวไม่กินอ่ะนี่เราอยู่ที่ไหนเราออกได้ยังเนี่ยเฮ้ย
อยู่เลย
ไม่ได้เลย
เรายังออกไม่ได้เลย
ไม่มียังไม่มีใครเข้ามาใช่ปะ
ก็
ใช่
เฮ้ยไอ้หนอนโง่เฮ้ยนี่แน่เฮ้ย
นี่
นี่แน่
นี่แน่
เฮ้ยทุกคนวันนี้เราต้องสำรวจแล้วเนี่ยเฮ้ยแต่ขอกินอาหารหน่อยละกันนิดนึงงำงำงำแล้วทุกคนวันนี้เราจะไงต่อเราจะเข้าไปข้างในใช่ไหม
เออ
งำ
ใช่
ใช่
โอเคทิ้งเลยไปทุกคนตามมาเราต้องไปสุดแล้วอยู่ที่เขาว่าไปสุดโอเค
ขอบฟ้า
โอเคไป
อืมเออขวามือมีอะไรไหมตกลงที่นี่ไม่มีอะไรแล้วเนาะโอเคไปอันนี้น่าจะเป็นส่วนมือของมันแน่เลยทุกคน
เรา เราไปสำรวจทางเดินกันเถอะพี่
ระวังระวังน้ำกรดด้วยนะเฮ้ยรู้สึกง่วงนอนเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวนะไอ้หนอนพวกนี้มันเกิดมาอีกแล้วโอ้ยโอ้ยมันกัดเรามันกัดพี่
โอเคโอเค แรก
เกิน
มันกัดพี่
เกิน
ไอ้พวก
ค่อยๆยิงค่อยๆยิงอย่ามันขึ้นมาอย่ามันขึ้นมา
ไอ้ยิงไป
โอ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวนะทุกคนแปลว่าแถวว่านี้แถวนี้ต้องมีรังไข่ของมันแน่เลยอ่ะมันเกิดเรื่อยๆเลย
เฮ้ย ใช่ใช่พี่
ใช่
ใช่แล้วทุกคนตามมาทุกคนตามมา
โอเค
โอเค
อุ้ยอุ้ย
ยังยังมีอีก
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยทุกคนพี่หมดแล้วพี่พี่หมดแล้วโอ้ยแบบผัดกันผัดกันผัดกัน
ระวังพี่แซมอุ้ย
เออ
โอ้ย
เออ
อุ้ย
ยิงมันยิงมันเออกล้ากับการช่วยสู้สู้โอเคไปไป
ตรงนี้มีอีกพี่
โจ โจใคร
โอ้ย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  ตัวพี่เดี๋ยวดูซ้ายมือมีไหม
เฮ้ย
ซ้ายมือไม่น่าจะมีละอันนี้เราเคลียร์หมดละว่าแถวนี้น่าเป็นรังไข่ของมันแน่เลยอะทุกคนหมดยังหมดยังโอเคค่อยๆขึ้นนะค่อยๆขึ้นระวังอุ้ยคนตายแล้วเยอะจังเลยวันนี้เนี่ย
พี่ไป ไปพี่ เฮ้ย
เฮ้ยคือ
โอ้โห
ผมกลัว
ข้างหน้าข้างหน้ามาอะไรกันวะเนี่ยรูอะไรจะไปไหนไปไหนกันข้างหน้าเหมือนได้กลิ่นอะไรแปลกๆอะเหมือนกลิ่นไอ้ก้า
ฮะ กินอะไรอ่ะ
กินอะไรพี่
ตดปะเนี่ย
ไม่เอ้ย
ตดแน่นอนเลย
นะ ไม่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 ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนทุกคนถอยมา
เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ยสามสีตาเลยอะตาเขียวๆเดี๋ยวพี่ขอเดี๋ยวพี่เข้าดูก่อนเองเฮ้ย
เฮ้ย อะไรอะ
ตัวอะไรฮะ
ตัวอะไรไม่รู้เต็มเลยโอ้ยมันอยู่เต็มเลยโอ้ย
อุ้ย
โอ้
ทุกคนช่วยยิงช่วยช่วยยิงเราทุกคนช่วยยิงเรามันมันคืออะไรอะ
โอเคโอเค
มันมันเคยหน้าตาคุ้นๆแต่มันจำไม่ได้ตัวอะไรอะโอ้ย
เอ้ยกระสุนหมด
อุ้ยอะไรมันคือตัวอะไรพี่
เฮ้ย มันตัวใน เอส ซี พี หรือเปล่าวะเคยเห็นในน้ำตาลนานอะเฮ้ยแต่พวกนี้
เฮ้ยมัน
จะหมดแล้วมั้ง
มันอยู่ได้ไงวะเฮ้ยมันโดนน้ำกรดด้วยแต่มันไม่เป็นไรเลย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยทุกคน
อะไรวะเนี่ย
ขุดศพขุดศพไว้ขุดศพไว้เราต้องเอาศพเข้าไปด้วยโอเค
โอเคโอเค
ขอบคุณนะครับโอเคครับเฮ้ยทุกคน
เฮ้ย
ขึ้นมาเร็วทุกคนขึ้นมาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอะ
เฮ้ยเอ้ยหลบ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 
ยิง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 มันพี่แซม
เฮ้ยยิงมันยิงมันยิงมัน ยิงอยู่ยิงอยู่ชึบชึบ
เออ
ชึบ
เฮ้ย
เอากระสุนหมด
ชึบ
ยิงไปโอ้กล้ากล้าจะพุ่งยิงกล้าเดี๋ยวพี่จะดำน้ำฟุบฟุบโอเคขึ้นมาขึ้นมา
อุ้ย เฮ้ย
ได้แป๊บนึง
ชึบ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าอุ้ยนี่เราใกล้ถึงใกล้ถึงอะไรของมันแล้ววะเนี่ยเราขึ้นมาข้างบนขึ้นจากไหนวะเนี่ยไต่หางมาหรืออะไรวะ
ตัวนึง ไต่ไต่เราน่าจะไต่กระดูกสันหลังมันมา
โอเคกล้าเออยิงหน่อยยิงหน่อยการยิงหน่อย
อุ้ย
เดี๋ยวโอเคอยู่ข้างหน้ายิงหน่อยใครอยู่ข้างหน้ามันตามมาแล้วมันตามมาแล้วระวังโดนน้ำกรดนะโอเค
เอากระสุนหมดนี่
อุ้ยอุ้ย
ทิ้งในน้ำกรดเนี่ยเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยตกใจโอ้ยมันยืนข้างหน้าพี่เลยเดี๋ยวทุกคน
โอ๊ย อุ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
นี่เราเราถึงหัวใจของมันแล้วเนี่ย
นี่อะไร นี่หัวใจของมันเหรอ
โอเคเราไงอะหัวใจมันน่าจะบอบบางน่าจะขุดได้อยู่เนาะโอเคทุกคนนั้นพี่ขุดเลยนะ
โอเคได้เลยพี่
ครับพี่
เพราะว่าขุดปุ๊บนะมันน่าจะร้องดังน่าดูเลยอะเราขุดหัวใจของมันใจมันดำจริงนะใจ
ใช่ใช่ จะได้จะรอดไปสักที
ใจดำเหมือนมนุษย์เลยขุดละ
เฮ้ย
เฮ้ยไหนวะมันไม่เห็นมีอะไรเลยอะ
แล้วลุงอ่ะ
เออแล้วลุงเหรอวะเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยจะนอนกันไปถึงไหนเดินเร็วเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เออเออ
เฮ้ย เฮ้ยชึบเฮ้ยนี่เราอยู่ที่ไหนกันทุกคนครับโอ้
เฮ้ย
ที่ไหนกันเนี่ย
ชึบโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยนี่มันลุง
เฮ้ยเฮ้ยลุก
เฮ้ย เฮ้ยใช่เดี๋ยวเฮ้ยฉันไม่ใช่ผีนะเว้ยเฮ้ยกูต่อยเลย
ไม่รู้
เฮ้ยลุงครับแล้วเราอยู่ที่ไหนกันครับเนี่ย
เราอยู่ไหนเฮ้ย
เอ้ยก็พวกเองอะพวกเองรู้ไหมเนี่ยพวกเองทำความทำเสร็จทำสำเร็จแล้วด้วย
ฮะ
อะไรอ่ะ
ฮะ เราเราออกจะได้แล้วเหรอ
ทุกคน เออเราออกจากท้องมันได้แล้วเนี่ย
โอ้ยใช่แล้วเซพวกเองออกมาได้แล้วพวกเองนี่เก่งมากเลยนะพอดีว่าโอ้ยหิมะตกพอดีว่าพวกเออฉันนะนะเห็นพวกเองอะระเบิดใช่ไหมระเบิดเสร็จปุ๊บแล้วฉันก็ออกไปดูทีนี้ท้องมันโป่งเลยท้องมันกว้างมากทีนี้มันก็ย่อยสลายไปต่อหน้าต่อตาเลยฉันก็อุ้มพวกเองมาที่นี่อะ
โอ้ยลุงลุงบ้าปะเนี่ยมาอุ้มอะไรแถวหิมะตกวะเนี่ยใช่ไหมทุกคน
โอ้ย
โอ้ยช่างมันเถอะ
ใช่
เฮ้ย
แล้วพวกเองจะมาไหนกันเนี่ย
ผมคิดว่าผมจะเดินทางไปข้างหน้าต่อพวกเองคิดว่าไง
เออ
เห็นด้วย
ผมไปด้วยกันครับ
โอเคแต่ว่าพี่ว่าแปลกๆนะสถานที่สถานที่ที่ตอนแรกที่พี่ไปมันกับตอนนี้มันคนละที่กันเลยเพราะว่าไอ้หนอนตอนนี้มันน่าจะเคลื่อนเคลื่อนย้ายเคลื่อนแบบว่าเคลื่อนขยับตัวตอนที่ตอนที่พวกเราโดนกินไปแน่เลยใช่ไหมทุกคน
ไปด้วย ใช่น่า
ใช่
โอ้ลุงว่านานแล้วใช่ตอนแรกลุงน่าลุงโดนกูจำได้ว่าลุงโดนกัดแถวๆนู้นนะแถวๆลุงโดนกินไปแถวๆเอ่อหิมะไม่ใช่หิมะสิทะเลทรายนี่หว่าแต่มันอยู่ๆมันโผล่นี่ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
จะใช่ครับพี่
เออแต่นั่นไงคุณลุงงั้นผมไปก่อนนะ
โอ้ยลุงไปด้วยดิ
ไปทุกคนตามมาตามพี่มา
ไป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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลุงมาเลยลุง
โอ้ยตามอยู่ตามอยู่
ลง
ไปเร็ว
อ๋อ
ลุงอย่าช้าลุงไปไปกันเถอะ
โอ้ยตามอยู่ดิกูมันเหนียวเลยไอ้ใครนะวะไอ้หัวไอ้ตาเหลืองใช่ไหม
เฮ้ยเออใช่ครับไอ้ตาเหลืองเลยเฮ้ย
ไม่ไม่ใช่ผมครับ
ตาเหลืองเลย
เฮ้ย
ออกไปเร็วทุกคนไปเร็วไปกันเถิดโอ้
ไปไป
ไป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 
จะอู้เร็วเร็วเลยได้ออกแล้ว
แหมลุงนี่ก็พูดเยอะจังเลยนะครับเนี่ยตั้งแต่ออกได้เนี่ย
โอ้เร็วเร็วเร็วโอ้ยหนาวจังเลย
ยิงเล่นนะผม
ใครยิงวะ เฮ้ยเถอะไปทุกคนไปเร็วไปเร็วโอ้โห
ดีใจ ไปไป
ได้ออกไปติดสลาแล้วติดต้องสิบชั่วโมงโอ้โหนึกว่าหมูป่าคาเดมี่ไป้
เอ
เร็วไปเร็ว
จะได้